สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆครับสู่ช่อง YouTube เจ๊ทุกคนมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาดคู่ที่หกของรายการศึกรวมพลคนรักมวยครับเป็นการชกกันระหว่างแสงมณี พีเคแสนชัยมวยไทยยิมหรือว่าแสงมณีสอเทนโพแสงมณีสอกาแฟมวยไทย คือชื่อเดียวคนเดียวกันครับ วันนี้ครับชกกับทางด้าน เพชรมณีพอหลักบุญว่าเพชรมณีทีเด็ดเก้าเก้าเพชรมณีสอจารุวรรณครับ หนึ่งร้อย สี่สิบครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดต่อร้อยสี่สิบครับเพื่อความเหมาะสมแสงมณีต่อสองปอนด์ไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับแสงมณีแพ้เฟอร์รารี่แฟร์เทค ชนะก้องไกลเอนี่มวยไทยแล้วก็เสมอกับลำน้ำมูลเล็กออัจฉริยะ ขณะที่เพชรมณีพอหลักบุญนี่ต้องบอกว่าฟอร์มหลังนี่สดเหลือเกินครับ ชนะแอคต้าเลขาหมาน้อยชนะกุหลาบดำสจเปียกอุทัยล่าสุดชนะแปดแสนเล็กพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ความได้เปรียบก่อนชกอยู่ที่มุมแดงครับสิบเอ็ดต่อแปด แน่นอนครับโอ้นี้ครับเพื่อความเหมาะสมแสงมณีต่อสองปอนด์ให้กับทางด้าน เพชรมณีครับมณีเหมือนกันครับแต่แค่ว่าแตกต่างกันแสงกับเพชรเท่านั้นเองครับ มณีไหนจะนำชัยชนะลงมาให้กับตัวเองครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบเพื่อความเหมาะสมแล้วก็ สมดุลครับ แสงมณีจะเป็นต้องต่อสองปอนด์ให้กับเพชรมณี ในอดีตที่ผ่านมาเพชรมณี ที่เป็นมวยโด่งดังก่อนหน้ายุคนู้นนะเมื่อสิบห้าปีที่แล้วก็เป็นเพชรมณีเพชรสุภาพันธ์ครับวันนี้มาดูเพชรมณีสจารุวรรณกันครับว่าเป็นอย่างไรครับขึ้นชั้นเจอแสงมณี บนเวทียกที่สองครับขยับ เดินเปิดเกมเข้าหาครับมวยคนละทางครับ ซ้ายกับขวาซ้ายฉาบฉวยสวยงามแน่นอนอยู่ที่แสงมณีแต่ว่าความแข็งแกร่งแข็งแรง เพชรมณีก็ดูไม่เป็นรองครับมาดูว่าเกมจะจบแบบไหนต่อยหมัดซ้าย แข้งซ้ายเติมเข้าไป จังหวะนี้ครับมีทั้งแข้งทั้งศอกฟันเข้ามาครับแสงมณีจับในศอกโอ้ย ศอก ศอกซ้ายสับเข้าไปครับแต่ว่ายังไม่โดนจุดสลบยังไม่โดนจุดสำคัญ นี่แข้งซ้ายยาวๆสกัดการเดินของเพชรมณีหมดยกที่สองครับเดี๋ยวพักให้น้ำก่อนครับ ตามต่อเกมบนที่ยกที่สามครับมาดูครับว่าเกมที่เหลือต่อจากนี้ไปใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ ขยับเดินเปิดเกมเข้าหาทันทีครับทางด้านเพชรมณี แสงมณีจิ้มหมัดซ้ายล่างสลับบน ซ้ายยาวๆจิ้มหมัดซ้ายเติมเข้าไป เพชรมณีพยายามจะเดินวางแข้งขวาครับแสงมณียังคงตั้งรับจับทางเหมือนเดิมครับ เตะขาเจาะยาง พยายามจะอาศัยน้ำหนักที่ได้เปรียบสองปอนด์เดินเบียดเดินชนเข้าไปครับ เสียบเข่าขวามาไล่แขนกดแขนไว้ ตีไม่ได้กรรมการแยกก่อนครับ เตะขาโอ้ยศอกซ้ายงัดเข้าไปแล้วก็ยัดเข่าซ้ายตามครับทางด้านแสงมณี นี่แข้งซ้ายยาวๆ เกี่ยวได้ไม่ติดครับตรงนี้ต่อยหมัดหนึ่งสอง แสงมณีไม่แลกไม่ปะทะครับพยายามจะสู้ด้วย ไอคิวสมองมวยครับกระดูกมวยที่ดีกว่า พยายามโยกมาจิ้มหมัดซ้ายจังหวะนี้ครับ โยกหาเหลี่ยมแข้งอุ้ย ขวายัดเข้าไปตรงนี้ครับถึงกับเอียงครับทางด้านแสงมณี
ลงแข้งเลยนะ
นี่แข้งซ้าย จับใน พยายามจะขึ้นคอครับเพชรมณี ตีไม่ได้กรรมการแยกออกมาอีกครั้งครับ อุ้ย มีศอกซ้ายเสริมมาครับทางด้านเพชรมณี
ยกเลย
นี่แสงมณีพยายามจะตั้งหลักวางแข้งซ้ายเกี่ยวได้ต่อยหู อุ้ยเอาละครับเริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆครับสิบวิสุดท้ายของยกที่สาม
ไม่กลัวแล้ว
โอ้ยเกี่ยวได้แล้วงัดศอกซ้ายปักเข้าไปครับแสงมณี ยังคงเดินต่อเนื่องครับหมดยกที่สามแต่พักให้น้ำก่อนครับ ตามต่อเกมบนที่ยกที่สี่ครับความได้เปรียบข้ามมาอยู่ที่มุมน้ำเงินได้เปรียบอยู่สามต่อสองครับยกนี้ครับแสงมณี ต้องออกอาวุธให้มากขึ้นกว่าเดิมครับ นี่พยายามจะ ต่อยหมัดหนึ่งสองครับเตะขาไม่ถึงครับจิ้มหมัดซ้ายแข้งซ้ายเติมเข้าไป นี่ครับหมัดซ้ายพยายามจะจิ้มสลับการเดินของทางด้านโอ้ โอ้โห โอ้โหเหลือเชื่อครับแม่ ศอกซ้ายทีเดียวหลับครับโอ้โห แสงมณีปล่อยตัวยกสี่นี่เป็นรองสามสองครับแต่ว่ามาได้ศอกซ้ายงัดโชะเดียวครับ
ผลการแข่งขันนักมวยฝ่ายแดง แสงมณีแสงมณีมวยไทยยิมเป็นฝ่ายชนะน็อกในยกที่สี่
หลับครับโอ้โห
The Red Corner แสงมณีแสงมณีมวยไทยยิม
นี่ครับเสีย แขก
Win by knockout in round four.
ยังไม่ฟื้นนะครับทางด้านเพชรมณี ถึงกับต้องลงเปนะครับ โอ้โห ศอกซ้ายปักเข้าไปเต็มค้างนะครับโอ้โห
เดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับจะเป็นพิธีของมอบกระเช้าขอบคุณนะครับจาก
ถึงกับลงเปนะครับทางด้านเพชรมณีพอหลักบุญหรือเพชรมณีสอจารุวรรณ
กองทุนสวัสดิการเพื่อแฟนมวยนะครับ ขอให้ท่านที่ได้เอ่ยชื่อไปแล้วเตรียมพร้อมนะครับเดี๋ยวจะมีการมอบกันบนเวทีนะครับ
เนี่ยแสงมณี สอกาแฟมวยไทยหรือว่าล่าสุดเปลี่ยนมาเป็นแสงมณีพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับบรรยากาศนี่ดูเป็นรองพอสมควรครับแต่ว่า ศอกซ้ายทีเดียวครับส่งล่างเพชรมณีพอหลักบุญหรือว่าเพชรมณีสอจารุวรรณภายนอกปยกที่สี่ ไปแบบสวยสดงดงามนะครับ